วันนี้เราอยู่กับอะไรครับ
เดี๋ยวเราจะซักผ้านะครับ
วิธีซักผ้า
เดี๋ยววันตากล้องหยิบไฟแช็กให้หน่อยครับ
<laughs> ตายกันโคเลยนะฮะ อันนี้น้ำมันอะไรครับน้ำมันอะไรครับ
อ่า อันนี้พอเราเทหมดแล้วนะครับเราก็จะเอาไฟนี้มาจุด
ครับ อืมสัน <laughs> นี่คือผ้าที่เปิดน้ำมันเครื่องนะครับ
เน่ามากเลยครับ เนี่ยเอาไว้ใส่น้ำมันด้วย
เก็บไว้เก็บไว้
ที่มันเจ็บมือ โอ้ถ้าซักอยู่ที่บ้านนะไฟแช็กจุดแล้วครับ เอี่ยมเลย เอี่ยมหมดจดไม่เหลือไม่แต่ผ้า
ต้องแช่ไว้ไหม
แช่ไว้ก็ได้แต่อย่างนี้ก็ได้เรา ทิ้งไปเรื่อยๆ ดูเหี่ยวอีกแล้วงานนี้ <laughs> ยาริส
ตากวันนี้ก็ได้เป็น
ต้องไปล้างน้ำแฟบด้วยพี่ ถ้าไม่เหม็นน้ำมัน
อ๋อ
แฟบมีเยอะเดี๋ยวละลายแฟบ
อันนี้ก็รีดน้ำมันออกให้หมดก่อนเนาะ
ครับ
แล้วเราก็ไปทำอะไรต่อนะ
ไปซักแฟบพี่
ซักแฟบ
ครับผม
ซักแฟบคือคือจบแล้วใช่ไหมขั้นตอนสุดท้าย
ได้ซักแฟบล้างน้ำเปล่าเลย <laughs> เหมือนกับเราซักผ้าเลยครับ <laughs> สีเลือดมันเริ่มแดงขึ้นเรื่อยนะครับ
อืม
แจ่มขึ้นเรื่อยเลยเนี่ย ตอนแรกเป็นสีเลือดหมูอ่ะ ตอนนี้แดงแป๊ดเลยเนี่ย แป๊ดสดๆ